ปัจจุบันประเทศไทยกำลังเดินหน้าเข้าสู่ช่วง post COVID หลังจากกระทรวงสาธารณสุข ประกาศให้โควิดเป็นโรคติดต่อที่ต้องเฝ้าระวัง สำนักงานประกันสังคมจึงมีการปรับปรุงการให้บริการไปสู่การให้บริการที่ทันสมัย และพร้อมให้สิทธิประโยชน์ประกันสังคมที่ยั่งยืนกับนายจ้างและผู้ประกันตนทุกคน ภายใต้ชื่อ Modernizing SSO และเพื่อเป็นการสร้างการรับรู้ให้กับประชาชนในการบริการในรูปแบบ Modernizing SSO สำนักงานประกันสังคมจึงจัดเวทีการประชุมวิชาการประกันสังคม ประจำปี 2565 ในหัวข้อ Modernizing SSO การบริการที่ทันสมัยกับสิทธิประโยชน์ประกันสังคมที่ยั่งยืน ณ อาคาร Impact Forum เมืองทองธานี โดยได้รับเกียรติจากนายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานให้เกียรติเป็นประธาน และมีนายบุญส่งทัพชัยยุทธ เลขาธิการสำนักงานประกันสังคม ผู้บริหารกระทรวงแรงงาน ผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ของสำนักงานประกันสังคม ทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาคให้การต้อนรับ
มันเป็นเรื่องของความที่เราจะต้องพูดถึงเรื่องอนาคตทิศทางของสำนักงานประกันสังคม กองทุนประกันสังคมว่าจะสร้างความมั่นคง ความยั่งยืน โครงสร้างทรัพยากรมนุษย์ ทรัพยากรบุคคลให้แข็งแรงทำอย่างไร ถ้าทรัพยากรมนุษย์ ทรัพยากรโครงสร้าง ทรัพยากรของบุคคลไม่แข็งแรง ประเทศไหนๆก็ไม่มีทางที่จะเติบโตได้นั้นสำคัญสุดคือประกันสังคมคือ เป็นครอบครัวที่ต้องดูแลคน10 กว่าล้านคนทั้งนั้นถ้าเกิดเรารักษาฐานสร้างความมั่นคงให้เขา ให้เขามองข้างหน้าว่า ถ้าเขายังทำงานต่อชีวิตบั้นปลายเขาจะเป็นยังไง นี่คือสิ่งสำคัญที่สุด
สำหรับการประชุมวิชาการประกันสังคม ประจำปี 2565 ประกอบด้วยการจัดงานในรูปแบบการประชุมทางวิชาการที่มีการปาฐกถาพิเศษจากเลขาธิการสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ เลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ที่ปรึกษาด้านยุทธศาสตร์การจัดเก็บภาษีกรมสรรพากร และกรรมการผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงไทย ปิดท้ายด้วยการเสวนาเรื่อง Modernizing Service Challenge and Transformation รวมถึงยังมีนิทรรศการทางวิชาการที่น่าสนใจ เกี่ยวกับการพัฒนาการให้บริการในช่วงสถานการณ์โควิดที่ผ่านมา พร้อมแนวทางที่จะดำเนินต่อไปในอนาคต เพื่อสร้างสิทธิประโยชน์อย่างยั่งยืน รวมถึงสร้างความเชื่อมั่นและความไว้วางใจแก่ผู้ประกันตน